กำลังเยอะเกินรอยก
ขอพลังหน่อยดิขอพลังหน่อย
ปะปะปะ
<laughs>
เนี่ยโพจิงกีเนี่ย
ไปเลย
ปะปะ
<laughs> เฮียมันยังไม่ออกนะมันยังปะอยู่เลยสัตว์ กว่าไม่ได้เฮีย
ปะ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 
เขาไม่เห็นเราเล่นแต่เขาก็อยากเอาปะปะปะอยู่นะ
เห็นไปพอไป
ฮะ
ตุนต่อ
<laughs> อะไรนะ
เสียงรถโคตรดัง
ดังจริง
ต่อ เจ้าค่ะ
ต้องเสียงรถต้องเสียงเครื่องบิน
<laughs> ขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาขวาขวา เยโด
ความ
เยโด เยด
วู้วู้
<laughs> ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เอ้า แล้วทำไมมันไม่ drop วะ นอกวงกันนะ อ๋ออยู่นู่นนี่เฮีย
Watch out!
คุยสัตว์ <laughs> ไปอยู่ข้างหลัง
ฝั่งไหนนะข้างหลังเหรอ
หลังหลัง
เออขอวนรถ
เอาตายมึง
เอ้ามึงเห็นกูได้ไงอะ
ปะ
เฮียนี่แสดงว่า
เอาป่าเอาป่า
<laughs> ตรงไปตรงไป
เอ อ
Marked a location.
เอาไป
Watch out!
เจอยังเจอยัง
แรง
Marked a location.
แซงทุกโค้งกูบอกเลย
Watch out!
เตรียมตัวตายข้างหน้ามีคน
ใครตาย
ไอ้ทุน เอ้า
ระเบิดเวลา
ไอ้เหี้ย มึงสิตายสัตว์
มึงลงตอนไหนวะ
เหี้ย
ตั้ง ตั้ง
คุยเหี้ย คุยสัตว์
มึงลงตอนไหนวะ
กูก็ดูที่เหี้ยมันจะคือตอนไหน ไอ้เหี้ย กดผิดบ่อยมากเลยเหี้ย
ปวดกรามเลย
ไอ้ของมึง
มึงลงตอนไหนวะไม่ได้ดูเลย
โอ้ย
ถ้ามึงไม่ขำเมื่อกี้กูไม่รู้หรอกกูยาวกันแอร์ดรอปอะ
ทำแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมขาวแล้ว
กูพูดอย่างดี กูพูดอย่างดีเตรียมตัวตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
ทำแล้วก็
อยู่ไหนวะ
<laughs>
ดับหายไอ้เหี้ย
เออ กู กูพูดว่า
มึงพูดเหี้ยไอ้สัส
รัก
มึงพูดเหี้ยอะไร มึงอะพูดอะไร
อะไร
เหี้ยเลยสัส โอ้ยลูกยี่กูไม่ขำด้วยวะไอ้เหี้ย เรื่องกูมาตายวะ เหี้ยกูจะเข้าใจไอ้สัส
ว่าเราตายมาข้างล่างมีคน
เหี้ย
ปะ
มึงขำปุ๊บกูมองรถปุ๊บกูมองเห็นมึงอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ยนะ
ปะ
เหี้ยเรียกป้าอยู่ได้ไอ้สัส
ไอ้ดอกอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูหาอยู่นะ
เฮ้ยตรงนั้นคนมันอ่ะ
เวลา
Enemies ahead!
เพลงเรา จะได้มีกำลังใจ
เหี้ยดิ เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนไอ้สัส
ร้องเพลงให้ฟัง
เอาดิเอาดิเอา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 
เออร้องมา
กูอายอ่ะ
แน่
ไอ้เหี้ยแล้วมีสามคนไอ้สัส
เออมีอยู่ถามคนมึงอายใคร
ไอ้ อ่ำเหรอ
อ๋อ
ไก่เป็ดป่ะไอ้เหี้ย
อะ
ใครเปก็ไล่ ไอ้เราอยู่ไหนกูมองไม่เห็นวะจริง
ไหนเพลงไหนเพลงมึงอะไหนเพลงมึงอะ
เนี่ยแล้วอะไรอย่างงั้นตัวเดียว
เก่งจริงๆเลยนะ
ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยยังจะบอกว่าอีกไอ้สัส ไอ้เก่งจริงๆนะฮะดิ
เก่งจริงๆเลยนะแค่นี้ เออเดือดร้อนอะไรอย่างงั้นตัวเดียว
ไอ้เหี้ยแถใช่ไหมเลย
มันตัวนิดเดียว ทำไม่รู้ว่าเป็นอย่างไงนั่นจริงเชียว
เอ้าเข้ามาวงทำไมวะ
หนูต้องเสียงเครื่องบินต้องเสียงรถกูฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ตกตกตกกลางเขาเลย
Enemies ahead!
กวางขาวอยู่กลางเขากลางเขากลางเขาลงมา
ไอ้เหี้ยอะไรวะอ๋อ
Enemies ahead!
เปิด
เนี่ยกวางขาวอยู่กลางเขาเนี่ยเฮ้ย
<laughs> เสียงเหี้ยวะ
ไอตัวเมื่อกี้เหยียบตัวอะไรบ้างเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้เหยียบตัวอะไรบ้างเมื่อกี้
เอาดี
ระเบิดเวลา
เออเสียงร้องเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
เนี่ย มึงเหยียบอะไรมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออ ล่างไหนวะ อ๋อโอเค
เหลือกี่คนอ่ะ
เหลือ10
เหลือกี่คนอ่ะ
เหลือ8 8 8 10เหลือ10
โอ้80โอ้โหเหี้ยเกิน
โอ้โหโอเค
ระเบิด เวลา
เหี้ยอะไรวะ เอ้าไอ้เหี้ยก็เข่าเดิมนี่หว่า
โอ้ airdrop อยู่ข้างหน้า ก็ใช่ไง
Enemies ahead!
airdrop
เฮ้ย
แปะ นิ่งเลย
นะ
จอดเนินหน้านะ
คน
อ๋อกูเจอ airdrop ละ
คิวทีโอ
Marked a location.
ป้าลง คลิป
กูเจอ airdrop ที่เราตามหาละ
เออข้างล่างมีป่าวะ
เดี๋ยวออกไป ดูนะอ
ไม่เอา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 เอาปลา
อกไปดูป้า
ไม่เอา
ก่อนปลาก่อนไม่เอา
เหงาเหงาเหงา
โอ้เขาลงคลิปอะ
เหงาเหงา
ไม่เอาปล่อยมัน
ลงคลิปกับ มินตัน
เออปล่อยเขาไปก่อน
เออกูออกไปดูด้วยไปไปออกแล้วออกแล้วตุน
<laughs> ไอ้เหี้ย
แฟนพันธุ์แท้
เออพันเทสก่อน
ไอ้ตุ้น
อะไร มึงเห็นคนเหรอ
พ่นสี ดอกพ่น สี
โอ้เหี้ยของโคตรเหี้ยครับ
พ่นสีพ่นสี
เออ
โอ้ไอตัววิ่งมาโอ้โห
<laughs> เออมันไม่ยิงกูอะ ยิงกูละ
มึงชวนใครมาเล่น
โอ้ กูเนี่ยเลือดลดไปแล้วเนี่ยเพื่อน
<laughs>
มึงดูกูห้อยพระอะไรวะมึงดูกูไว้
ตรงไหนวะไอ้เหี้ยโอ้เจอละ
ยิงต่อดิยิงมาดิ
ชวนใครมาเลยอะ
ตรงไหนอะ
airdrop ซ้าย airdrop airdrop เก่าอ่ะ
Marked a location.
เหี้ยหลังเข้าไม่เอาเด้
เสียงแหลกว่ะ
ไม่ไปไม่ไป
อ
เสียงกระตุกว่ะ
ไม่
บางรอบ บางรอบกระตุก
คุยแล้ววงไปหามันวะ
อืม
ขับรถไปหามันไหมหรือรอวง อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ เหมือนสีเหมือนผี jump scare ไอ้เหี้ย
รถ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  เอ้ยรถรถขี่ไปหามันเว้ย
สวย
นั่น
เนี่ยจังหวะนี้แหละไป
ไอ้กรีดไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยอ้ามึงเบาๆดิ
สติไหมสติ ไหม กูบอกแล้วระหว่างทางให้ดูดีๆ ไปเหยียบใครตายเข้าเนี่ยเสียงหลอกหลอนเนี่ย
เหี้ยสัมภเวสีไอ้สัตว์
เนี่ยเสียงวนเวียนอยู่ในหัว
ไอ้เหี้ย ไอ้ก้าวข้างหน้า
เออกูอยู่ข้างหลังมึง ตามกู
Marked a location.
มาซ้ายมาซ้ายหนึ่ง
หลังต้นไม้ละ
นี่อีกตัว สวยสวย
สัตว์
ไอสัตว์อยู่
เหี้ย ห่วยกูด้วยครีมไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้ก้าวโอ้โหไม่ทัน อย่าเพิ่ง smoke เออ smoke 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 ขวาขวาขวามา
Marked a location.
smoke มีปะ เยอะๆเลย
โยนผิดโยนผิด
อ้อมๆหน่อย ไอสัตว์เลยระเบิดเวลาพ่อมึงเนี่ย
ชุบแล้วต้องชุบแล้ว
มีตัวเขียวปะคุณเหลือสี่
ตัวเขียว
เออ อ๋อหอ มาแล้ววะ
มาแล้ว
กูแหลก เออให้มันบอกเราก่อนนิ่งๆก่อนเรานิ่งๆก่อนเรานิ่งๆก่อน มันตั้งเสียง run auto เหรอวะ เวยเหี้ยอ้อมขวาดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเลยเนี่ย
ข้างบนข้างบนข้างบนเจอเลย
เฮ้ยบน หัวแตก
เออตัวเดียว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 
ตายตายตาย
ใจเย็นใจเย็นก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
อุ้ยอุ้ย มึงเก็บของมึงเก็บของไปเก็บของ
เก็บของอยู่เก็บของอยู่
ไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยมันยิงนอกว่ะ ขอระเบิดสักทีดีวะ ระเบิดเวลาไปเลย แต่วงอยู่ฝั่งมัน
เหี้ยเอ้ยไข่เป็ด เฮ้ยเจอละ หูหู
อยู่ตรงไหนตรงไหน
นอนอยู่
Watch out!
น่ะลุกแล้วลุกแล้ว โดนหัว
เอาเลยอะ
เอาเลย
หยุด วางระเบิดเรียบร้อย
โอเคโอเค
หายวะ
ปาระเบิดไป
เจอละไม่ใช่รถ
ปาระเบิดปาระเบิด
หลังหินปะวะ อุ้ย โอ้โห
อุ้ย โอ้เข้าหัวกู เข้าหัวปะวะเข้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
โอ
เรื่องมันเหลื้อเท่าไหร่วะน่ะ
ไม่รู้เหี้ยยิงไม่โดนเลย กูว่าจะบอกใจเย็นๆแล้ว
โอ้กูโยน
ยิงซ้ำไปสัตว์
ไม่เจอมันอ่ะ